ที่
ก็มือปลา
ที่ กี่ล้านบอกขายเนี่ยที่บอก
อีกกินปลาเผาตะกั่วไอ้ตะเก้านั่นแหละ
ดีดิมันชื่ออะไรนะไฟ ใช่ไหมไฟ มันจะมองเปล่าวะ
กาฟิวเข้าไปแล้วตัวหนึ่ง
ไม่แจ้อยู่เปล่าวะ ไฟใช่ไหม
เจ้าว่ามันลงแสดงว่ามันมีแนวอย่างเครื่องรางถ้ามันลงมาแล้ว
ใช่ไฟเปล่า
คือหมาเป่าอยู่
สิลงทางไหน
นี่มันหายไปนี่แหละยังหาตัวอยู่แอดตาดีวะ
เจ้า ขึ้นไปปุ๊บมันลงเลย
นึกว่าไปดาวแมวแล้วยังอยู่ยังอยู่แต่ลงบ่ได้อะ แล้วเขาไปอยู่ตรงกิ่งไอ้นี่พอดีเลยนะ มะพร้าวอ่ะดูเดี๋ยวคอพาดอยู่อ่ะ
ผมไม่เห็นเลยเนี่ย
นู่นไง ตรงใกล้ๆต้นมะพร้าวอ่ะอยู่ที่กิ่งพอดีเลยเห็นแต่หัว ไป
เงา
ลงเปล่า
ยังไงเป็น
เงา
นั่งของปีนปีน
จะช่วยยังไงวะน่ะ
เงา เดี๋ยวให้นั่นมาให้นั่นไปไปเอา
ใครปีนนะใครปีนเป็นบ้างมะพร้าว
จะไหนบอกจะไหน
เป็นไหน
สูงนะครับไม่ได้เตี้ยๆ
น่า ถ้าไม่ก้าวดูมันจ้องดูแสดงว่ามีอะไรเฝ้าของมันอยู่ข้างล่าง
เออ
ขึ้นไปปุ๊บมันยางลงไปหมดเลยอ่ะ
มันลงได้ลงน้ำตกมาไม่ได้ลงได้มันลง ลงถึงเรือแสดงว่ามีความยังเฝ้าอยู่
ว่ามัน ว่ามันบ่มีแห้งเลย
เฮ้ยยักแล้วยังก็เป็นตะบลอดเลย
เออปีนปีนขึ้น